ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นมุมมองของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษีที่มีต่อสิ่งที่เรียกว่าฐานันดรสี่
ครับ หรือก็คือสื่อมวลชนนั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านให้ทัศนะไว้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามโน่นเลย ผ่านข้อความในหนังสือธรรมะจากดวงพระวิญญาณบริสุทธิ์สมเด็จโต
ครับ เป็นมุมมองที่มาจากเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีก่อน แต่ก็ยังน่าคิดอยู่มากในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูถึงหลักการสำคัญสำคัญที่ท่านเสนอแนะไว้สำหรับคนทำงานสื่อเนี่ยแหละค่ะ
เริ่มจากบทบาทเลยไหมครับ ท่านนิยามไว้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ท่านมองว่าสื่อมวลชนนี้เป็นเหมือนเอ่อสะพานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นสะพานเชื่อมข้อมูลข่าวสาร ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายไปสู่สังคม แล้วก็ไม่ใช่แค่ข้อมูลนะ ท่านยังมองว่าเชื่อมโยงคนด้วย
เชื่อมโยงคนนี่คือยังไงคะ ขยายความหน่อยค่ะ
ก็คือเชื่อมคนทุกระดับในสังคมเลยครับ ตั้งแต่เอ่อพระมหากษัตริย์ พระสงฆ์ไปจนถึงคนธรรมดาหรือแม้แต่ยาจกท่านใช้คำนี้เลยนะ
โห กว้างมากจริงๆค่ะ ครอบคลุมหมดเลย
ครับ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นอีกคือ อุดมการณ์ที่ท่านมองว่าสื่อควรจะมี
อุดมการณ์
ครับ ท่านเปรียบเทียบไว้สูงมากนะครับ บอกว่าเหมือนเป็นนักบุญเลยทีเดียว
นักบุญ
ใช่ครับ คือผู้ที่ต้องสละแล้วซึ่งความสุขส่วนตัว เพื่อจรรโลงความเป็นธรรมให้กับโลก
โอ้โห นี่คือมาตรฐานที่สูงมากๆเลยนะคะ เรียกร้องการเสียสละอย่างยิ่งยวดเลย
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่รายงานข่าวไปวันๆ แต่ต้องมีเป้าหมายเพื่อความเป็นธรรมของสังคมเป็นที่ตั้ง
ฟังดูหนักแน่นมากค่ะ แล้วในแง่คุณสมบัติล่ะคะ คนที่จะทำหน้าที่นี้ได้ตามอุดมการณ์ของท่าน ต้องมีอะไรบ้างคะ
หลักๆเลยคือความซื่อสัตย์กับความแม่นยำครับ อันเนี้ยท่านเน้นมาก
ซื่อสัตย์แม่นยำ
ครับ ท่านเตือนเลยว่าอย่าเป็นนักข่าวแบบที่ท่านใช้ภาพพจน์ว่ากุมขวดเหล้าอยู่ที่มือ
กุมขวดเหล้าหมายถึงยังไงคะ
เอ่อ ท่านคงหมายถึงการนั่งเขียนข่าวโดยไม่มีข้อมูลจริง หรือนั่งเทียนเขียนนะครับ ไม่ได้ลงพื้นที่ไปหาข้อเท็จจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องลงไปดูให้เห็นกับตา
ใช่ครับ เพราะท่านย้ำว่าทฤษฎีไม่เท่าปฏิบัติ การลงพื้นที่จริงสำคัญกว่านั่งวิเคราะห์บนโต๊ะอย่างเดียว เพื่อไม่ให้ข่าวสารมันบิดเบือนไป
อืม ชัดเจนมากค่ะ แล้วนอกเหนือจากความซื่อสัตย์แม่นยำแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ความกล้าหาญครับ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลย
กล้าหาญ
ครับ ต้องกล้ายืนหยัดในอุดมการณ์ ท่านใช้คำแรงนะ ข้านี้ยินดีพลีชีพเพื่อความเป็นธรรม ข้านี้ไม่ยอมก้มหัวให้กับเหล่าอำนาจมืด
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ต้องเด็ดเดี่ยวขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็ต้องมีความอดทนด้วย อดทนอย่างมีศักดิ์ศรี ท่านเปรียบว่าต้องอดอย่างเสือ แต่ไม่ใช่อิ่มอย่างหมา
อดอย่างเสือไม่อิ่มอย่างหมา คือต้องอดทนอย่างมีเกียรติ ไม่ใช่ยอมทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้าอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือรักษาอุดมการณ์ไว้ ไม่ใช่เห็นแก่อิ่มท้องแล้วยอมทุกอย่าง
เข้าใจค่ะ เป็นเรื่องของทั้งความแข็งแกร่งภายในและจริยธรรมจริง ๆ และบทบาทในการแก้ไขสังคมล่ะคะ ท่านมองว่าสื่อควรทำอะไร
ก็คือการตีแผ่ความจริงครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีไม่งาม หรือการกระทำของผู้มีอำนาจที่อาจจะเอ่อลืมตัวไปเพราะกิเลสครอบงำ
เพื่ออะไรคะ การตีแผ่เนี่ย
เพื่อเตือนสตินะครับ ให้ตระหนักถึงสัจธรรมว่าตายแล้วไม่มีอะไรติดตัวไปได้นอกจากกรรม คือการกระทำของตัวเอง
อ๋อ เป็นการใช้ความจริงกระตุ้นให้เกิดความเกรงกลัวต่อบาป ความรับผิดชอบ
ใช่ครับ ให้สังคมมันดีขึ้น ได้ด้วยการชี้ให้เห็นความจริงนี่แหละ
แต่ในยุคที่ท่านเรียกว่ากลียุคเนี่ย การทำหน้าที่แบบนี้มันคงไม่ง่ายเลยนะคะ
ไม่ง่ายเลยครับ ท่านก็มองเห็นความท้าทายหลายอย่าง อย่างแรกเลยคือ การที่สื่ออาจจะถูกดูหมิ่น ถูกเหยียดหยามได้
ทำไมล่ะคะ ทำไมถึงถูกดูหมิ่น
ท่านชี้ว่าส่วนหนึ่งก็เพราะคนในวงการสื่อบางคนนี่แหละครับ ที่ประพฤติตัวไม่ดีสมกับอาชีพเสียเอง
อืมหือ ก็คือปัญหาจากภายในวงการเองส่วนหนึ่ง
ครับ ประกอบกับสภาพสังคมในยุคนั้น หรืออาจจะยุคนี้ด้วย ที่ท่านมองว่าคนมักจะล้วนแต่เห็นแก่ตัว เพื่อที่จะกอบโกยเอาตัวรอด
ค่ะ พอสังคมเป็นแบบนั้น การจะยึดมั่นในอุดมการณ์ดีๆ มันก็ยากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ความเข้าใจเรื่องจริยธรรมหรือการปฏิบัติตามเนี่ย อาจจะออกจะด้อยไปหน่อยอย่างที่ท่านว่าไว้
แล้วประเด็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ชอบสนใจข่าวร้ายๆ ข่าวอาชญากรรม ข่าวฉาวล่ะคะ อันนี้เป็นความท้าทายด้วยไหม
เป็นความท้าทายสำคัญเลยครับ ที่ท่านพูดถึงเหมือนกัน คือพอคนสนใจแต่เรื่องลบๆ เรื่องตื่นเต้นหวือหวา
ค่ะ
สื่อที่พยายามนำเสนอเรื่องดีๆ สร้างสรรค์ หรือเนื้อหาที่เป็นประโยชน์จริง ๆ ก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร
อืม จริงค่ะ อันนี้เห็นภาพเลย แล้วพอเป็นแบบนี้ท่านมีข้อเสนอแนะไหมคะว่าควรจะนำเสนอข่าวสารกันยังไงดี
มีครับ ท่านเสนอว่าการนำเสนอเรื่องไม่ดีหรือปัญหาในสังคมเนี่ยควรทำเพื่อวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
วิพากษ์วิจารณ์
ครับ คือชี้ให้เห็นว่ามันผิดพลาดตรงไหน ต้นตอมันคืออะไร เพื่อนำไปสู่การแก้ไข ไม่ใช่เสนอเพื่อความสะใจ หรือเหมือนไปส่งเสริมพฤติกรรมนั้นทางอ้อม
อ๋อ คือมีเป้าหมายเพื่อการปรับปรุงแก้ไข ไม่ใช่แค่ขายข่าว
ถูกต้องครับ และท่านยังเสนอให้ท้วงติง วิจารณ์วัฒนธรรม หรือสื่อที่มันส่งเสริมกิเลสตัณหา ที่ท่านเรียกว่าเป็นของร้อนร้องนะครับ
ของร้อนๆ
ครับ แล้วให้หันมาส่งเสริมสิ่งที่มันเย็นๆแทน คือสิ่งที่นำความสงบเย็นมาสู่จิตใจ อย่างเช่นท่านยกตัวอย่างเพลงไทยเดิม หรือเนื้อหาที่สร้างสรรค์อื่น
น่าสนใจมากค่ะ เป็นการเสนอทางออกที่เน้นความสงบเย็นทางใจ
ๆ ครับ ทั้งหมดนี้มันก็เชื่อมโยงกับหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างชัดเจนเลยนะ ทั้งเรื่องกฎแห่งกรรม การกระทำย่อมมีผลตามมา
ค่ะ เรื่องตายแล้วไม่มีอะไรนอกจากกรรมที่ทำไว้
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องการเสียสละ การทำงานเพื่อส่วนรวมที่ต้องละ คือละทิ้งความเห็นแก่ตัว ละทิ้งวัตถุ
ท่านมีตัวอย่างเรื่องการเสียสละเพื่อส่วนรวมไหมคะ
ท่านยกตัวอย่างการตัดสินใจครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์นะครับ เช่นกรณีรัชกาลที่ สี่ กับเมืองไซบุรี ที่ต้องทรงตัดสินพระทัย โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก แม้จะต้องใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนก็ตาม
อ๋อ เป็นตัวอย่างของการตัดสินใจที่มองภาพใหญ่ มองประโยชน์ส่วนรวมเหนือกว่า
ครับ ซึ่งสะท้อนหลักการเสียสละที่ท่านพูดถึงนั่นเอง
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด มุมมองของสมเด็จโตก็คือ ฐานันดรสี่หรือสื่อมวลชนเนี่ยมีพลังมากจริงๆในการชี้นำสังคม
ครับ มีพลังสูงมาก
แต่พลังนั้นจะเป็นไปในทางสร้างสรรค์ได้ ก็ต่อเมื่อคนทำงานสื่อต้องยกระดับจิตใจตัวเองให้ถึงธรรม
ใช่ครับ ต้องมีธรรมะในใจ
ต้องมีความกล้าหาญที่จะตีแผ่ความจริง แล้วก็ต้องอุทิศตนเป็นผู้รับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงด้วย
เป็นอุดมการณ์ที่ต้องบอกว่าท้าทายมากๆครับสำหรับคนทำงานสื่อทุกยุคทุกสมัยเลย
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าหลักการและอุดมการณ์ที่สมเด็จโตท่านได้ให้ไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนี่ย ผ่านมา ห้าสิบ กว่าปีแล้ว
ครับ
ในโลกยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันมากมายมหาศาลแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก หลักการเหล่านี้ยังคงสำคัญและท้าทายให้เรานำมาปรับใช้อย่างไรได้บ้างคะ
นั่นสินะครับ เป็นคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ